ละครเนี่ยมันต้องเจออะไรที่มันยากลำบากแบบนี้แหละครับพี่เอ ตอนแรกเจอแบบอสูรร้ายไปแล้วใช่ไหมใช้ตัวช่วยไปแล้วสองอัน
อ่า
นี่มาเจอโจร
อ่า
ใช้ไปแล้วหนึ่งอัน
อ่า
แต่อย่าลืมนะครับบางเรื่องนางเอกตายตอนครึ่งตอนก็มีนะครับ
อ้าวนี่คุณเชียร์เขาหรือคุณแช่งเขาเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไร ถ้าตายไปตอนนี้เออพูดอะไรเนี่ยเออพูดอะไรเนี่ย
พูดให้มันรู้เรื่องก่อน
บอสได้รับพลังนะครับเป็นพลัง
ยังจุกอยู่เลยฮะ
ใช่ไหมฮะได้พลังพิเศษมาจากคุณรัศมีแข
ครับ อ่า
พลังแห่งรักพลังแห่งรักค่ะ
อ่านะครับ ทำให้เปรี้ยวต้องใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายไปด้วย
ใช่
ตอนนี้คือต้องตอบถูกเท่านั้นนะใครตอบไม่ถูกคือตกจากเวทีทันที
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่มีจะเสียแล้วบอสล่ะ
ก็ยังเกรงใจอยู่เหมือนกันฮะแต่ว่ามันคือการแข่งขันนะฮะยังไงก็เต็มที่ครับสู้ๆเหมือนกัน
เต็มที่เหมือนกันเอาล่ะถามกองเชียร์ดีกว่าคุณรัศมีแขแล้วเชียร์ใคร
เปรี้ยวไม่ต้องกลัวนะคะถึงพี่จะไม่กินเปรี้ยวแต่พี่ได้ทุกที่แต่พี่ได้ทุกที่จริงๆค่ะ
เดี๋ยวทำไมคุณดูเรี่ยราดอย่างเงี้ยฮะ
คะ อ๋อเป็นคนบ้านๆเป็นคนง่ายๆครับพี่ตรงไหนก็ได้เมื่อกี้หันหลังเนี่ยไปใส่คนดูแล้วนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะพอดีปวดและที่สำคัญเปรี้ยวตัวช่วยหมดไม่เป็นไรเปรี้ยวยังช่วยตัวเองเปรี้ยวยังช่วยตัวเองได้ค่ะ
ค่ะ
เอามาถามกองเชียร์บ้างนิกกี้คุณเชียร์ใคร
ครับ ผมเชียร์เปรี้ยวอยู่แล้วครับ
อ่า
นี่แหละ ละครเนี่ยมันต้องเจออะไรที่มันยากลำบากแบบนี้แหละครับพี่เอตอนแรกเจอแบบอสูรร้ายไปแล้วใช่ไหมใช้ตัวช่วยไปแล้วสองอัน
อ่า
นี่มาเจอโจร
อ่า
ใช้ไปแล้วหนึ่งอัน
อ่า
แต่อย่าลืมนะครับบางเรื่องนางเอกตายตอนครึ่งตอนก็มีนะครับ
อ้าวนี่คุณเชียร์เขาหรือคุณแช่งเขาเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไร ถ้าตายไปตอนนี้เออพูดอะไรเนี่ย
พูดให้มันรู้เรื่องก่อน พูดให้รู้เรื่องก่อนโถ ละคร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 
สู้สู้เปรี้ยวสู้สู้
ถ้าไปเชียร์ผู้หญิงโถแต่หน้า ยังเคลียร์กับแฟนไม่เสร็จเลยนะเนี่ยยังยังบอกว่างอนงอนยังง้อกันอยู่
เอาแขนี่ได้แหวนมั่นมาแล้วยังไปไปญี่ปุ่นอยู่เลยยังไปไปญี่ปุ่นอยู่เลยยังไง
เขาไปดูงานแล้วก็ซื้อของแค่นั้นเอง
อ๋อ
ไม่ได้ทำอะไรสาบานไม่งั้นให้หน้าดำเชื่อ
เอ๊ะดูดูเขารู้ไส้รู้พุงกันดีมากเลยนะแต่อย่าไปทำให้เราเสียสมาธิ
ค่ะ
พร้อมจะดวลกับบอสหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับเปรี้ยว ทัศนียา ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเลวซามร้าย
ชั่วค่ะ
ถูกต้องครับชั่วครับ
ครับ
ชัวร์ค่ะ
อ๋อพี่เอครับเขาบอกเลวซ้ำร้ายแล้วเขาหันมามองผมว่าชั่ว
ตอนพี่อ่านพี่ก็หันมามองทางนี้พอมองไม่ค่อยชัด
ใช่ อันนั้นเขามอง พิธีกรอ่านคำถามมาทางนี้ค่ะ รู้สึกว่ามัน พี่เอมันก็มีหลายมุมนะครับพี่จอพี่เอ
ไม่มุมนั้นมันไกลไปหน่อยพี่มองไม่ค่อยเห็นพี่เลยหันมาทางนี้
อ๋อโอเค
เออพี่ก็เลยเอ๊ะใช่ไหมเลวซ้ำร้าย
อ๋อโอเค
อ๋อพี่เอหันไปมองกล้องนู้น
ครับ
ส่วนน้องเปรี้ยวก็หันมาตอบกล้องนี้ว่าชั่ว
อ่า
ใช่ไหมอ๋อ
พอๆกันดีนะเป็นพี่เออ่ะก็เลยไม่ทำอะไรไม่งั้นน่ะยกเสาเคมาฟาดแล้ว
เฮ้ยพี่มองไม่ค่อยเห็น
เราค่ะพี่เออุ้ยตามสบายค่ะพี่
รัศมีแขไม่ว่าอะไรนะ
โอ้ยพี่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 ครับพี่